วันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกุงไทย ตำบลโนนสะอาด อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ทำความสะอาดบริเวณศูนย์ เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ ไปเลยฝั่งนู้นลูกไปเลย ไม่ต้องวิ่งเดินเอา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 
เก็บเลยค่ะ เอลยูเอลค่ะเอาใส่ได้เลยค่ะจ้าน้องขวัญเต็มกระดาษด้วยนะคะ
ทางนี้ทางนี้ เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
ไปมาขอแล้วนั่นน่ะ
หยิบมาน้องฮอตหยิบมาโอ้เก่งจังเลย ใส่ถุงใส่ถุงกับเพื่อน เอาใบไม้ด้วยใบไม้ก็เก็บใส่เหมือนกัน
ใบไม้ด้วย
ใบไม้ก็เก็บใส่
ใส่เลยลูกใส่เลยหยิบใส่
เลยใบไม้ก็เก็บเลย
ใส่ลูกเอามาใส่
ใบไม้มาด้วย
เก็บเก็บใส่ลูกเก็บใส่เก็บใบไม้ด้วย ใส่เอาลูก เอาใส่
เก็บตรงนี้เอาใบไม้ใส่ด้วยก็ได้